อึบ โอ้ โห ทุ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 เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยเนาะโอ้ย ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วมือนี่ มาตึกกระดุ้งคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตึกกระดุ้งมองเก่านี่ล่ะ ตึกกระได อู้น้ำแห้งหลายเติบเลย ลดลงหลายเติบบาทนี่ ลงมาต่ำ พูด ตะกี้น้ำอยู่เทิงพูดอะ ลดลงมาหลายเติบแล้วมื้อนี้ ลมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ ลมแห้งขนาด สิบ่ได้ไล่คุบกระดุ้งบ่เนาะมื้อนี้เนาะ นี่แหละเอามองนี่แหละ เตรียมพร้อมแล้วนี่ เสียกระดุ้งลงแล้วบาดนี้ นี่ เอามองนี่แหละ มองเก่า ห้องหมานนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอา เอาเบิ่งก่อนพี่น้อง เอากระดุ้งลงก่อน มา เออ โอ้ยังเลื่อมตาอยู่โอ้ปลาซิว ป้าปลาซิว ปลาซิวมีแต่ตัวใหญ่ๆอันนี้ พุระซับตาอยู่พุระ เอาแล้วตัวใหญ่ป่านนี้ พุระ โอ้บ่ได้น้อยเด้ปลาซิว โอ้โห บาดแรกเจอปลาซิวเนาะเอา เอา อึ๊บ เอาลมนี่ พุระ โอ้ลมแท้นี่โอ้ โอ้กระดุ้ง ลูกไปเลย ปลายัง โอ้ลม ตักกันย่างเนาะ พันลมเลย เอา เอา อึ๊บ อืมติดแล้วตัวหนึ่ง โอ้หันดีปะเต เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยว น่ะ เอา เออ คืออยู่คืออยู่ แบบนี้ เอา อึบ เอา เอาแล้วปะแต่ โอ้ลมนี่ ปลาซิวนี่ก็ ดูมันลุดนี่ เอา
เก่าเด้ได้สองสอง
อึบ โอ้ โถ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 เอาแล้วเอาแล้ว
หมานมาก
โอ้ยเนาะโอ้ยมันเป็นคนหมานมาบ่มือนี่เนาะ มันเลยหมาน มันสิได้อยู่ใกล้คนหมานเด้สัน อืม อืม เอา ได้การแบบนี้
คนหมานมาก
ปางกระดุงก็ ยากยากอยู่ได้เพราะว่าน้ำมัน ดันแห้งโพด เออว่านี่คือไปไกลแท้ อึบ อืม มีจักตัวมีสองตัว เอาไว้ก่อน ปลาอย่างเนาะปลาคุลาม โอ้ปลาคุลาม เอา สองตัวก็เอา
เอาเอา เอาไม้ซับอันนี้ค่ะ หลานก็มานำบ่ เอาโตโตก็บ่เอาเพิ่นเลย
เอา โอ้มันก็เดียกระโดดให้ลมในบาด เออมีตัวหนึ่งเอา อืม ในตัวหนึ่งเอาล่ะ ปลาสูตรใหญ่ปลากระสูด กระสูบเนาะ ปลากระสูบ ลมลมแห้งกะแทะเฮ็ดยาก เอา อึบ อ้าว อ้าว โอ้ มันบติ่งเนาะ ปลานี่
มันบ่แม่นมันบ่ผิงน้ำไหล
<laughs> บ่ปลานี่บ่บ่ติดปลาอันคูลามนี่ โอ้ยตายกอบาด
ปลาหูแข็งเต้น โอ้ยแม่มันตึกยาก
ปลาสะแงงกอ อือ เอา อืมจักตัว สองตัวสามตัว ตัวใดก็สิได้เอาซะก่อนแหละ
ได้เอามาโอ้ยกระดูกค่อยออกไปกินอืม มันก็ยื้อแย่งปลาอีกตัวสิมาถือให้
เอ้า เศร้าลมจักหน่อยก็ใครดอกวะ เอ้า
กระดูกค่อยสิฮัก
อึบ
โอ้ยอันนี้ อันนี้ อุ้ยเหี้ย
อืม อืมอันดี เอา
อย่าไปไกลหลายแม่ มันตั้งแห้งได้
เอา เอา
อ่า
อ้าอยู่บ่ มีด โอ้มีหน่อยหนึง
โอ้ยจะวิ่งบ่อยู่บ่เศร้าเลยเด้อบอก
มีอยู่มีอยู่
วิ่งบ่อยู่บ่เศร้าแล้ว จนรีบแล้วรีบเบิ่งค่ะตะบุกระดุง
เอา
ถือมันบ่ได้แต่ก็ช้ำแต่ก็
อึบ
ได้สองสู
อืมเห็ดเต้นตัวหนึ่ง เอา หันดีโหโถปลาเป้ามันก็ตัวใหญ่แท้ เอาก่อนนะ สิบกัดถุงบ่หึ <laughs> ชักแล้ว <laughs>
เอาเมียเล่น
โอ้ยบ่พอสิอันนั้นดอกมันบ่หลายตัว
นั่นเราเรามาเล่นอยู่
เอา อืม นี่ก็บ่ห้าวใด
ตัวผู้สองตัว
พอยังพอได้อยู่
เป็นแล้วพ่อ
มันตั้งยากกระดุงมันอันนั้น
น้ำลงแล้ว
เอา เอา อืม
อ้าแล้วบาดนี้ อ้าสอง
นี่ก็บ่ห้าวใด
ลงดีๆคุณได้มันเป็นถือเลย
แม่นอยู่
บ่ลงดีมันบ่ได้ถือ
มันบ่เจ็บติ
น้ำไหลแห้งว่ะ
ตั้งยากยากตัว
มันบ่ลงนอกมันบ่ได้
อ่าเอา เอ้า โอ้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 ฮันดี
ดีแค่ฉัน
โอ้ย ฮึ โอ้ยบาดได้บาดบ่แหละ เห็นว่าก็ได้ โอ้
ก็ได้
เอา
น้ำไหลพวก
อืม มีจักตัว
อืมดูจะไหลโคตรไหลเลย
ปลาสะแงงปลาไว้หัน
เอาเนี่ย
เอา
แต่แต่ ขอยาชำนาญมากบ่
บ่มีเอ้านึกว่าบ่มีมันเงียบเนาะ มาแบบเงียบ
ลงถูกล็อกนี่
ๆฮะ มันว่าบ่มีมันเงียบหลายบ่เห็นมันเต้น เอา เอา อืมเกือบวิดเนาะ สามสี่ตัว สามสี่ตัว เพื่อสิลงได้ที่ เอ้า จักตัวเต้นอยู่นี่สองสามตัว โอ้อันดีสัก เอาเอาสำนี้ก็ได้ เอา เอา อึ๊บ จักโต มีเต้นอยู่
เต้นอยู่ตามตู
<laughs> โอ้ลมบาดนี่ ลมทั้งบาด เอา
มีมันโอ้โอ้ป่ามันละพันไปในป่ามันพูดอันนี้
น้ำไหล
เข้ากระดุ้ง
น้ำไหล
เออมันน้ำไหลแห้งโพด
ได้บ่ได้ก็มาคือ
ได้ได้อยู่
อึบ
อันหือกระดุ้งออก
หนึ่งสองสาม นาดี
ได้แต่ตาเมฆแฮะ ตาอื่นบ่มี แฮะ น่าน่าน่า
เอาแล้วที่ <laughs> ตรงเอาเลยบ่
ประมาณนี้ครับประมาณนี้แหละ
อึบ
มันบอกแบบมันบอกสี่ละห้า มาเป็น
อืม
เป็นเศร้าแล้ว
อืม นี่ จังแม่น อ่ากลางไหมกลางไหม
ใครกลัวเขาเจ้าอัน
ไอ้ต้อย กลางไหม
ใครกลัวเขาเจ้าไปตึกบ้านมึงบ่ได้เข้ากินบ้านโคก
แม่นอยู่
นี่แล้วมองที่เจ้า
เอา
มันบ่ติด
อึบ มันสิมืดเลยได้บาทนี่ อู้เห็นเต้นตัวหนึ่ง โอ้เห็นเต้นตัวหนึ่ง มีสองสามตัว นะ อืม เอา ไหลขนาดน้ำก็ได้มองนี่ อึบ อืม เอา จักตัวนี่สองสามตัว
ไม่ได้นะ มันก็จับ
เอา
แต่นั่นมันคือภาพเหยียบประตูมันมันมันไป
อืมเหม็นค่ะ